สวัสดีครับนักเรียน อวัยวะภายในที่สำคัญ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง กระเพาะอาหารกันนะครับ กระเพาะอาหารอยู่ในช่องท้องของร่างกาย มีลักษณะเป็นถุงกล้ามเนื้อ สามารถยืดหยุ่นและขยายตัวได้ ส่วนปลายงอมีความเหนียว หน้าที่ของกระเพาะอาหาร เมื่อเรารับประทานอาหาร อาหารก็จะถูกกลืนเคลื่อนที่ไปยังกระเพาะอาหาร เพื่อที่กระเพาะอาหารจะได้ทำหน้าที่ดังนี้ 1. ย่อยอาหารกับน้ำย่อย 2. ดูดซึมน้ำและสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ดังนั้นนะครับ เราจึงต้องดูแลกระเพาะอาหารของเราให้ดีนะครับ การดูแลกระเพาะอาหารของเรานั้น เราสามารถทำได้ดังนี้ 1. รับประทานอาหารให้ตรงเวลา เพราะเมื่อถึงเวลาอาหารในกระเพาะอาหารจะมีน้ำย่อยออกมาเพื่อเตรียมย่อยอาหาร เมื่อไม่มีน้ำ เมื่อไม่มีอาหาร น้ำย่อยก็จะย่อยผนังกระเพาะอาหารครับ ซึ่งจะส่งผลให้กระเพาะอาหารเป็นแผลได้ 2. เคี้ยวอาหารให้ละเอียดเพื่อช่วยให้กระเพาะอาหารทำงานได้ง่ายขึ้นครับ 3. ไม่รับประทานอาหารรสจัด เพราะอาหารรสจัดจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารได้ครับ และ 4. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ เพราะจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสจะส่งผลให้อวัยวะต่างๆของร่างกายทำงานได้ดี รวมถึงกระเพาะอาหารด้วยครับ นักเรียนรู้จักกระเพาะอาหารกันดีแล้วนะครับ จากนี้ให้นักเรียนตอบคำถามแล้วส่งครูนะครับ ข้อ 1 กระเพาะอาหารอยู่ส่วนใดของร่างกาย 2. กระเพาะอาหารทำหน้าที่อะไร และ 3. เราจะดูแลกระเพาะอาหารได้อย่างไรครับ อย่าลืมตอบคำถามส่งครูนะครับ สวัสดีครับ